ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาหาใส่ถังเอียนเนาะครับเนาะ ถังเอียนอันนี้เป็นถังที่ผมเฮ็ดเองเนาะครับเนาะ สองอันกับอีกถังใหญ่อีกอันหนึ่งครับ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็หลายปีแล้วแหละครับนี่ ตัวนี้หลายปีแล้วครับ 3 ปี 4 ปีแล้วเนาะครับเนาะ ง่ามันก็ยังดีอยู่ครับ ครับ ตัวนี้เฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ เฮ็ดง่าใหม่ เพราะว่าง่าตัวเก่าที่ผมใส่ถืกจกเนาะครับเนาะ ถืกจก ถืกจกแล้วง่ามันหักครับ ง่ามันหักอันหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ผมก็สิมาใส่ในหมายธรรมชาตินี่แหละครับ หมายธรรมชาติข้างๆ นี่เนาะครับ เป็นตามีเอียนอยู่ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผมได้เหยื่อเนาะครับเนาะ ได้เหยื่อปลาเข็งหรือว่าปลาหมอทอดคือเก่าครับ ปลาเข็งปลาหมอทอดเนาะครับเนาะ อันนี้ผมแช่เย็นไว้ครับ ก็มีปลาค่อนะครับ ปลาดุกนำครับ ครับ หมายหม่องนี้ผมสิใส่แค่หลังหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาตัวใหญ่ใส่เนาะครับเนาะ ครับ ก็มาชมวิธีการใส่นำกันเลยครับ ครับ ถังใหญ่นี่ ผมสิใส่ไว้หม่องนี้เนาะครับ ใส่ไว้หม่องนี้หลังหนึ่ง แล้วก็ทางพู้นอีกสองหลังเนาะครับเนาะ วิธีใส่ก็ง่ายๆ เลยครับ นี่ครับ เหยื่อปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งปลาหมอนั่นแหละครับ ใส่ไปเลย มีหลายอยู่ครับมื้อนี้ เอาไว้เผื่อสองหลังนั่นนำครับ ผมก็สิเอาขี้ตมใส่นำอันนี้นำเนาะครับเนาะ เพราะว่าปลาทอดถืกน้ำมันสิลอยครับ มันสิลอยโตเนาะครับเนาะ ก็ผสมขี้ตมนำครับ ขี้ตมทับไปเลยครับ ลึกบ่เนาะ ก็เขย่าแน่ครับ ครับ อันนี้ก็ผมใส่แล้วแล้วเนาะครับเนาะ ผมใส่แล้วไว้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งอีกสองหม่องเนาะครับเนาะ ครับ ไปชมนำกันเลยครับว่าใส่แบบใด หมายแบบใดเนาะครับเนาะ ครับ ตามชมครับ ครับ บัดนี้ก็เป็นป่าข้าวเพิ่นเนาะครับเนาะ ป่าข้าวเพิ่นยังบ่ทันเกี่ยวครับ ใกล้แล้วแหละครับ เหลืองๆ เขียวๆ แน่อยู่ครับเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็หมายนี่ อู้ เป็นตามีเอี่ยนแฮงครับ มีต้นบึงเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ถืกเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งสภาพหมายครับ โอ้ เป็นตามีแฮงครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่เนาะครับเนาะ ครับ ไปชมอีกสองหลังนำกันเลยครับ เป็นตามีอยู่เด้นี่ ท่านผู้ชม ครับ เบิ่งหมายครับ อู้ย งามแฮงครับนี่ หมายสวยมาก ครับ นี่อีกหมายหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่อีกหมายหนึ่งครับ โอ้ หมายนี่งามแฮงครับท่านผู้ชม โอ้ย เบิ่งข้าวเขาครับ งามแท้ พอเกี่ยวเลยนี่ ครับ ตัวนี้ผมสิใส่ไว้นี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าก็แอบๆ คนเนี่ยครับ เผื่อเขามา ครับ ก็สิใส่ไว้หม่องนี้แหละครับ กับเหยื่อปลาเข็งทอดเนาะครับเนาะ ปลาเข็งปลาหมอนั่นแหละครับ <laughs> กับมีปลาค่อน้อยนะครับ ใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม มาลองเบิ่งทางพี้เนาะครับ ว่ามันสิถืกบ่ ครับ ตัวนี้มันเป็นง่าไม้เนาะครับเนาะ ง่าไม้ เดี๋ยวเอาปลาถูกันครับ ปลาถูนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ขยำ ขยำขี้ตมนะครับ เพื่อเขาเข้าครับ เพื่อเขาเข้าเนาะครับเนาะ ถ้าหลบกินเนาะครับ ผมก็สิใส่ขี้ตมคือเก่าแหละครับ กันปลามันลอยเนาะครับเนาะ กันปลามันลอย ใส่หลายโพดครับ ตัน ครับ ไปใส่นำกันเลยครับ อันนี้ก็สิจกปาดหน้าฮูมันเลยครับ จักหน่อยครับ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับ ก็เหลืออีกหมายหนึ่งเนาะครับเนาะ อยู่พุ้นเนาะครับ ครับ ตามชมตามเบิ่งนำกันเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมครับ อู้ แน่นหมดเลยครับ ครับ เหลืออีกหมายหนึ่งอยู่นี่เนาะครับเนาะ ครับ หลังนี้ผมสิใส่อยู่นี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าไปทางพุ้นบ่ได้ครับ น้ำครับ ใส่วิธีเดิมครับ กับเหยื่อปลาทอดเนาะครับเนาะ ใส่เบิดเลยครับ เพราะว่าเบิดแล้วเนาะครับเนาะ หล่อนำงานะครับ จักสองตัว ครับ จุ่มเลยครับ แต่งหน้าฮูมันนำครับ แต่งหน้าฮูนิดนึงเนาะครับเนาะ เติมน้ำเพื่อให้กลิ่นเหยื่อมันลงครับ พรางไว้ครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งเนาะครับเนาะ พรางไว้ดีๆครับ เดี๋ยวสิมีคนมาเบิ่งให้ครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่แล้วแล้วเนาะครับเนาะ สามหลังครับ ครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะ ว่าสิมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ่เนาะครับ เพราะว่าหมายคือแฮงครับ แต่บ่ฮู้ว่าเหยื่อสิดีบ่ดีเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาชมกันครับ ครับ ถ้าพ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าสิมีแต้มบ่เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าพ้อกันมื้ออื่นเช้า